อะไรเอ่ย ผ้า โอเคโยโยโยกดผิด หาเอ้ย กระสุนมีเท่าไหร่ กระสุนมี14นัด โอเคพีระมิดเฮด หายไปแล้ว ห้องอะไรวะ ยืย ต้องโดดข้ามเมีย ก้าวข้ามความเจ็บปวด เรียบร้อย ที่ไหนวะ เปลี่ยนอาวุธแป๊บ โอเค ใช้ไม้แล้วกัน มีแต่สนิม ปึ๊บ ดูแมปได้ไหม ดูแมปไม่ได้ด้วย ขอบคุณครับ อีกระสุนปืนกลพี่ทนสู้ได้2นัดขอบคุณครับ เอามาทำไม ห้องประหลาดประหลาด โอเค เราได้แมป มาแล้ว ได้ยินเสียงตีน มา จะงัดก็เข้ามาเพื่อน โอ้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 โดนเฉย จ้า จ้า อี ปืด ไม่ต้องเกิด ไม่ต้องขึ้นมาโอ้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 รุ่นนี้เอาเรื่อง โอเค โอเคเราต้องสำรวจใช่ไหมอันนี้มันเหมือน อยู่ชั้นที่2ไปไม่ได้ เอาละได้ยินเสียงวิทยุ ปูป่ะโอเค โอเค ต้องใช้ปืนแล้วล่ะไทยตัวนี้ โอเค กระสุนปืนกลพี่ทนสู้ได้โอเค แจกยาเยอะด้วย แต่ไอตัวนั้นมันวิ่งไปไหนแล้ววะ เออ มาแอบนี่ โอเค กันเหนียวอะ กระสุนปืนกล โอเค ไม่มีอะไร ขอสำรวจก่อน โอเคนะ ไม่มี ไปต่อครับ ต้องปืนแล้ว ระแวกนี้ต้องปืนอย่างเดียว ผีเสื้อกลางคืน ไปไม่ได้ โอเค M on door โอเค ของนี้ไปไม่ได้201มีเซฟ ยา ให้ยากูเยอะเหลือเกิน ไม่มีอะไร มีแต่หม้อ เอาหม้อไปทุบได้ไหม เอ๊ะ เฮนรี่ มาเรส สกอต นี่คืออะไร นาฬิกาเปล่า นาฬิกา puzzle ปะเนี่ย <laughs> Inventory โอเค ไม่มีเข็ม คงต้องไปหาเข็มแหละ โอเค ตรงนี้ไม่มีอะไรไปได้ไหม อุ้ย เชี่ยตกใจ โอเค203อะไร อะไร อย่านะเว้ย กระสุนปืนกล ให้ยากูอีกละ โอเค ตรงนี้ต้องทุบใช่ไหม โอเค เปลี่ยนอาวุธ โอเค ยุ่งยากเหลือเกิน โอเค โอเค มีเสียง โอ้โอ้โอ้ แค่นี้มึงก็เอา เสียงยังไม่หยุดด้วย โอเค อาหารว่าง ขอบคุณครับ อะไร ไอ้ห่า เข้าข้ามไปได้ยังวะ เสียว ขอบคุณครับ โอเค เราข้ามมาฝั่งหนึ่งละ โอเค ไปกัน อะไรวะ โอเค ปีนเข้าไป ฮึบ กระสุนปืน ขอบคุณครับ ขอเยอะๆ ขอเยอะๆ ให้ยากูอีกแล้ว <laughs> กูขำแห้งเลยให้ยากูอย่างงี้ ลุกขึ้นมาทำไม นอนไป ไม่ลุกก็ไม่มีใครว่ามึงนะ เป็นวัยรุ่นนักทุบอีกแล้ว กระสุนปืน โอเค ไม่มีใครลุกก็ไม่ <laughs> ไม่ลุกก็ไม่มีใครว่ามึงนะเพื่อน เย้ ไป เกลือนเลย ยา โอเค นายกระสุนปืนให้แต่ยา ขอบคุณครับ ใครจะลุกว่า โคตรเยอะ มันจะเยอะไปไหนเนี่ย อยู่ไหนแล้วเนี่ย ชั้น3มีเสียงวิทยุชุมชนฮะ โอเค ไปครับ ลุกขึ้นมาทำไม เฮ้ยอะไรโอ้ แค่นี้มึงก็เอา ไม่ลุกขึ้นมาก็ไม่มีใครว่านะเพื่อน เข้าไปได้ไหม โอเคกระสุนปืนกล อยู่ในห้องอ๋อห้องแดงโอเค ต้องห้องนี้ละ เข้าไม่ได้ฮะ เออดีละ กูไม่ได้อยากจะเข้าทุกห้องนักหรอก นอนไปหาลุกขึ้นมาทำไม No item ด้วย โอเค เฮ้ย ขอบคุณครับดันได้ โอเค ห้อง โอเคมันคือห้องเดียวกัน เสียงอะไรวะ ใจเย็นนะครับพีระมิดเฮดอย่าเพิ่งมาไล่ผมนะครับ โอเคเราไปไม่ได้ คงต้องสำรวจอยู่แถวนี้งั้นนะ ตรงนั้นไปตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด307โอเค ไปห้อง307ก่อนใช่ไหมตรงไปตรงไปโอเค ตรงทะลุปล่องตรงทะลุปล่องโอเค307นี่โอเค ยา ให้กระสุนกับยาผมเยอะๆนะครับ เพลงอะไรโปรดเถิดดวงใจ ไม่เปิดโปรดเถิดดวงใจวะพี่ โอเคนี้โซ่ทองคล้องใจไว้ โอเคอันนี้ puzzle แน่นอน หาวาล์วมาใส่ โอเคอันนี้ radio เรา interact radio ได้ไหมขออีกรอบ โอเคดูได้เฉย คงต้องไปหา puzzle หาวาล์วมาใส่ วับ ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย อ้าวล็อกกูเลย โอเค306ดอยนะครับ หมุน ไอ้ห่า ล่อซื้อเนี่ยว่ะ ไอ้เหี้ยเฮ้ย แค่นี้มึงก็เอาเนาะล่อซื้อ306โอเค306อยู่ตรงนั้น มึงนะมึงนะ มีอีกไหม ตายหาไป อะไรขึ้นมาทำไมนอนไปเลยไม่ลุกไม่มีใครว่าไอ้ห่า กันเหนียว โอเคไป กูจะโดนลากไปตุ๋ยไหมเนี่ย มันไปมุมไหนของมัน โอ้โอ้ เฮ้ยเร็ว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 ช้าช้าไอ้ห่าโอ๊ย ช้าไอ้เหี้ย เอ้ยโดนล่อซื้อ โอเคดอยเลย กูดอยนะ ดูดิ มีอะไรให้ปล้นไหม ขอบคุณครับกระสุนปืนกล เปลี่ยนแม็กช้างจริงเลยพี่เจมส์กูไอ้สัตว์ ไป ไปไหนไปไหน โอ๊ย ไอ้ผมล้อเล่น โอ้ไอ้ผมล้อเล่น อันนั้นโดดข้ามไปไม่ได้ใช่ไหมโอเค303โอเคเรากลับมาที่ห้องเดิม มาทำไม โอ้ย โอ้ยไอ้ไอ้ เอ้ย เออ ห้านี่ เชี่ยต้องอันนั้นแล้ววะกระสุนหมด เอ้ยแม่งเอ้ย กระสุนหมดละ ตรงนี้ จัดไป โอเคหมุน โอเคได้เข็มของนาฬิกาไม่เคยบอกเวลานานแค่ไหนก็เหมือนเดิมเสมอ อะไรวะ ห้อง save แล้วปัญหาคือห้อง save กูมันอยู่ตรงไหนดีกว่า ชั้น2ใช่ไหม H โอเค ประตูที่มีตัว H H on door M on door กระดอไอ้ไม่ใช่ <laughs> เฮ้ยทุบหาพ่อมึงไงสัตว์ไอ้เหี้ยนี่ หาเอ้ยตกใจหมด กระสุนปืน <laughs> ไม่มีกระสุนปืนแล้วพี่น้องใช่พี่ชายไม่มีกระสุนให้ผมเลย ปัญหาคือห้องเซฟเรามันอยู่ตรงไหนนะ ชั้น2นาฬิกาโอเคนาฬิกาอยู่212ลงนี่ เอ้ยออกคอริดอร์ เดี๋ยวนะ กับ203ใช่ไหมโอเค ออกนี่เข้า2โอเค ยังไงโอเคเจอละ ว้า เดี๋ยว อ๋อโอเค แล้วไม่มีเข็ม เดี๋ยวมันต้องใช้เข็มอื่นด้วย อันนี้เดี๋ยวนะหรือมันต้องใช้3เข็มเลยเหรอวะ เอ้ยอันนี้ Henry take one step steady his place William hurt Harry's path sleek and full of grass but then comes Scott Brown win the race แต่นะปัญหาคือเราไปห้องไหนได้อีกไหม นาฬิกามันต้องใช้กี่เข็มก่อนดีกว่าปัญหา กันนะ อันนี้มันเป็นเหมือนเข็มนาฬิกาเลยวะ9 2 9 2 9 2 3เหรอ9เอา อะไรวะเนี่ย อะไรวะ เอ้ยหมุนถูกเฉยมันคืออะไร ยังไงจะได้สิฮือ เดี๋ยวนะ แล้วหมุนมั่วๆวัด